สวัสดีครับ วันนี้รายการธรรมชาติบำบัดนะครับ หรือว่า Home Remedy นะครับ จะพาพี่น้องมารู้จักกับต้นว่าต้นว่านหางจระเข้นะครับผม เดี๋ยวเราจะเอามาทำเป็น ยาสมุนไพรกินเพื่อสุขภาพนะครับ ใครที่เป็นโรคกระเพาะนะครับ เราจะทำกินนะครับผมเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะพาพี่น้องทำกินนะครับ นะครับผมโอเค นี่ลักษณะของต้นเนาะต้นว่านหางจระเข้นะครับ อาจจะมีพันธุ์ใหญ่พันธุ์เล็กแตกต่างกันไปนะครับ เมื่อคืนนี้ผมเด็ดมาแล้วครับ เด็ดมาใส่หม้อ แช่เอายางออกนะครับเมื่อกี้ยาง เราจะเอายางมันออกก่อนครับเดี๋ยวเราจะผ่านไป ซี่ๆเดี๋ยวจะทำให้ พี่น้อง ได้ดูนะครับ เพื่อกระเพาะนะครับ หรือว่า ผิวพรรณของท่านก็มาขัดมาถูก็ได้นะครับ อันนี้จะเป็นยาสมุนไพรที่ ที่ดีนะครับผม ถ้าบ้านใครมีก็ปลูกไว้นะครับผม ใครเป็นมะเร็งลำไส้นะครับ กินอันนี้ช่วยได้นะครับ ก็คือกินข้างในนะครับเอาข้างใน โอเคนะครับจะทำ พี่น้องทำด้วยกันนะครับ ครับ อันนี้คือผมผ่าออกมาแล้วนะครับ ไม่มีคนถ่ายให้ทำเอง ถ่ายเองนะครับผม เราปอกนี้ให้ออกให้หมดนะครับ ปอกให้หมดแล้วก็เราใส่จะใส่ในจานนะครับผม โอเคนะครับ อันนี้คือ ว่านหางจระเข้นะครับ ที่เอามาจากบ้านนะครับ เราสามารถปลูกได้ตามบ้านของเรานะครับ วันนี้เราจะมาบำบัดอะไรนะครับ ใครที่เป็นโรคกระเพาะนะครับ หรือว่าเป็นมะเร็งเนี่ย ใช้ ว่านหางจระเข้นะครับ กินว่านหางจระเข้นะครับ ก็จะช่วยอาการได้ดีแล้วก็ขัดผิวก็ได้นะครับ แต่วันนี้จะพาวิธีทำทำกินนะครับ ว่าทำกินสดๆได้ทำยังไงครับ เราเอามาเสร็จแล้วเราก็เราก็หั่นแล้วก็แล้วก็เปลือกออกนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเปลือกออกนะครับ แล้วก็เอาเปลือกออก นะครับ อันนี้หั่นเสร็จแล้วก็เราก็เอามาล้างกับน้ำนะครับ เราน้ำเสร็จแล้วเราก็หั่นเป็นเป็นชิ้นเป็นชิ้นเหมือนลูกเต๋านะ เราหั่นเป็นชิ้นชิ้นชิ้นเหมือนเป็นลูกเต๋าเสร็จแล้วเราก็ใส่ในจานแล้วเราก็ผสม น้ำผึ้งนะครับ แล้วก็ทานนะครับ เดี๋ยวจะพาพี่น้องทำต่อนะครับ นี่ผสมนะ เดี๋ยวผมจะหั่นเป็นลูกเต๋าลูกเต๋าแล้วก็เอามาใส่ไว้ในจานนะครับผม แต่ก่อนอื่นเราต้องล้างก่อนนะครับ ล้างยางออกก่อน จ้าเดี๋ยวนะ แล้วก็ ใส่เข้าไปที่นี่นะครับ เป็นลูกเต๋า ครับ โอ้โหสวย หั่นเป็นลูกเต๋า ครับเราใส่เป็นลูกเต๋านะ ใส่เป็นลูกเต๋าให้มันน่าให้น่ากินนะครับตอนนี้สีมันน่าน่ากินแล้วครับเดี๋ยวเราจะผสมน้ำผึ้งนะครับผม โอเคนะครับเดี๋ยวเราตอนน้ำผึ้งมาเนี่ยเราจะผสมเข้าไปข้างในครับ น้ำผึ้งเนี่ยของแท้ของปลอมเนี่ยก็พูดยากนะครับ สำหรับผมเนี่ยผมรู้ว่าของแท้ของปลอมเพราะว่าเราเป็นชาวเขานะครับเราเราเราดมเราก็รู้นะครับ นะครับอันนี้เป็นผึ้งผึ้งป่านะครับผึ้งป่าผึ้งเนี่ยมันมีหลายชนิดนะครับผึ้งป่าที่อยู่ในดินก็มีผึ้งที่อยู่ในโพรงก็มีนะครับผึ้งมิ้นที่รังเล็กๆก็มีอันนี้อันนี้อันนี้ผึ้งผึ้งใหญ่นะครับหรือว่าเราเรียกว่าผึ้งหลวงนะครับผมเดี๋ยวเราจะผสมเข้าไปข้างในนะครับ
หลวง
โอเคนะครับ โอเคน่าจะพอแล้วเนาะ
พอแล้วพอแล้วป้า
ครับ พอเราผสมเสร็จแล้วเราก็คนนะครับสีมันก็จะ โอ้ อันนี้อันนี้น้อยไปเดี๋ยวใส่นิดนึง
เสร็จแล้วให้ฮานาชิม
ครับเสร็จแล้วจะให้ฮานามชิมนะครับเนื่องจากว่ามันเยอะ นะเราก็ใส่นะครับ น้ำผึ้งก็ดีต่อสุขภาพของเรานะครับ
จะได้
แล้วก็ว่านหางจระเข้ก็ดีนะครับ ดังนั้นก่อนที่เราจะกินว่านหางจระเข้นะครับผม เราจะต้องอธิษฐานนะครับขอให้พระเจ้าเนี่ยทรงเยียวยารักษาเราใครที่เป็นมะเร็งเนาะจะจะจะรักษาได้นะครับหรือว่าใครที่เป็นโรคกระเพาะนะครับผมกระเพาะมานานไม่หายนะครับผมกินอย่างเงี้ยเพราะใช้ได้นะครับ ใจสำคัญก็คือการอธิษฐานครับถ้าอธิษฐานด้วยความเชื่อนะครับพระเจ้าก็จะทรงเยียวยารักษาท่านนะครับขอให้ท่านมีความเชื่อนะครับกับการ ดูแลสุขภาพด้วย ธรรมชาติบำบัดนะครับผม
อาชิม
โอเคนะครับเดี๋ยวเราจะให้ฮันนาชิมดูก่อน อธิษฐานเสร็จแล้วฮันนาชิมดูรสชาติเป็นยังไงฮันนาชิมดูครับ ชิมดูก่อน ไหนอ่า อร่อยไหม ไหนป๊าชิมสิ ถ้ามันขาดอะไรเนาะ เดี๋ยวผมจะลองชิมดูบ้างนะครับ โอ้ มันหวานมาก
ให้ดัตให้ดัตชิมด้วย
โอ้นี่หวานน้ำผึ้ง
ให้ดัตชิมด้วยดัตชิมด้วย
อ๋ออันนี้อร่อยที่สุดเลย
นี่หวานน้ำผึ้งใช่ เอ่อ ของฮันดาชิมใช่ไหมป๊าป๊าจะ
อ่ะให้ดัตชิมด้วย
ดาดาอ่ะดาดาชิมดาชิมอ่ะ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 ดาไม่กินเลยดาดาคะ
พี่ฮันติดใจ
อืม ยังติดใจ โอ้มันหวานน้ำผึ้งแพรหวานมากเลย ติดเพราะ
วันนี้ก็กินสลิก เดี๋ยวกินเลย ดัดหมดยัง เอาอีกไหมคะ มาแม่ป้อนดัดมา อ่ะหนูดัดอ้ามอู้ มากันกิน วุ้นธรรมชาติจากว่านหางจระเข้
แม่ให้หนูกินด้วยนะ
อือหือ
เออเล็กสุด แข็งเด่นออกมาเลย
มือจำเก็บลูกหมอนเก็บลูกหมอน อืมเก่ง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 